เอาดิ
อ่ะวันนี้เป็นคะรับบทเป็นแอเรียล
อ่า
แอเรียลค่ะมาร่วมงานของดิสนีย์ค่ะ
แอเรียล
ก็อยากเชิญชวนทุกคนไปดูนะคะ Little Mermaid ก็คิดว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอน เพราะต้องยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีของดิสนีย์แน่นอน
เออเห็นว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับเฟิร์น่
ใช ค่ะ ก็ชื่นชอบมาก
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางดิสนีย์มาด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเขาตั้งใจมากในทุกขั้นตอน ก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนไปดูกัน
จริงๆเราชื่นชอบยังไงบ้างในตัวแอเรียล
อ๋อเป็นผู้หญิงที่น่ารักสดใสเนาะ แล้วก็มุ่งมั่นต่อสู้มากอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเป็นผู้หญิงในอุดมคติเราด้วย
เราก็สู้เหรอ
ฮะ
เราก็สู้เหรอ
โชคดีเราพอมีขาอยู่บ้าง
เสียงเราก็มีนะ
เหมือนแต่เสียงเสียงขายให้เขาไปเถอะ
แต่ใบเฟิร์นงานเยอะมากเลยลูก
อันนี้มันเคยคิดไปแล้วมันเคยมันไม่ได้หา
อ๋อวันๆค่ะ
วันนี้กี่งาน
วันนี้กี่งาน
ไอ้นี่
เห็นไหมล่ะ
ได้เห็นอยู่อะ
งานเยอะไง งานเยอะ
ไปทำงาน
แต่ว่าวันนี้หลายคนแซวว่าแต่งลุคนี้มาเหมือนประกวดนางงาม
เออ
หรอ
เออเป็นอีกลุคนึงเป็นอีกลุคนึงเวอร์ชันหนึ่ง
MUT มิส
ก็พยายามเลือกสีอ่อนแล้ว
อ่า
จะได้ดูเป็นทะเล
หลายคนคาดหวังว่าจะใส่หางวันนี้
เออ
ควรจะสะดุดลมอ่ะ
มาถามเรื่องผลงานเป็นไงบ้างเห็นว่าจะมีละครปลายปีนี้
มา
ใช่อ่ะ
อีก
ใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อย่างที่บอกคนรอเปิดมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วค่ะก็เป็นเรื่องของบทเรื่องของอะไรที่แบบ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งมาแต่ก็ยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันแรงกว่าการ แก้วใช่ไหม
อะไรนะ
มันแรงกว่าเดิม
แรงกัน
มันแบบบทเข้มข้นกว่าเดิม
อ๋อมันคนละแบบกันค่ะไม่ได้เหมือนกันมากแต่ว่าคนก็ยังไม่รู้เพราะคนได้ประมาณ3-4 ตอนอะไรเงี้ยมาไม่ครบค่ะแต่ว่า
แล้วอ่านแล้วมันแซ่บไหมล่ะ3-4 ตอนนั้นนะ
สนุกค่ะสนุก
เออรู้สึกว่าพอหลายคนพอใช้ไบเฟิร์นเล่นมันต้องแรงขึ้นกว่าเดิม
บทต้องแบบเลิศ
เรื่องแบลก็มีนะคะก็มีแต่ก็เล่นสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยที่เฟิร์นจะเปิดพร้อมกัน2
อ๋อ เออ
เรื่องอีกเรื่องนึงกับน้องวินก็เป็นแบบ
ในสาม
มหาลัยใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวนึง
แนวต้องใช้พลังยิ่งใหญ่ไหมคะ
ก็ประมาณนึงนะก็ต่อสู้ทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรืออยากฉีกจากสิ่งที่เราจะเจอมาก่อนหน้านี้ไหม
จริงๆแนวละครก็มีประมาณนี้เนาะแต่คนว่ามันก็ถ่าย2 เรื่องก็คนละแบบกันอยู่แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะไม่ซ้ำทางกัน
ก็ในปีนี้คงได้เห็นกันเนาะ
ใช่
อ่า
ปีนี้ไหมไม่แน่ใจแต่ปีนี้น่าจะได้ถ่าย
แต่ปีเออปีนี้คือถ่ายทำใช่ไหมอ่ะเฟิร์นตอนนี้แบบหลายคนยกเธอเป็นแบบว่าเฟิร์นไอดอล
ใช่
ใช่
เออ
เป็นสาวไอดอล
มี แฉเขาบอกว่าเนี่ย
จะเอา
เอาหน้าเรา
เอาเบ้าเธอ
ใบหน้าเราคือมันคือบล็อกพิมพ์นิยม
ไปทั้งจมูกและ
เออเห็นไหม
มันเป็นบล็อกพิมพ์นิยมแหละหลายคนบอก
แต่ยังงงอยู่
เธอขอหน้าเนี้ยหมอแบบเนี้ยเออ
เออ ยื่นรูปใบเฟิร์นเอาแบบนี้ครับหมออย่างเงี้ย
ใช่ฉันก็ไปยื่นมาแต่หมอไม่รับ
แรงเกิน
เพราะว่าไปส่งให้หมอปลา
อ๋อนี่คุยอะไรกันนะ
หยอกหยอกหยอก
เออเอาเฟิร์นเร็ว
รู้สึกไงบ้างคะกับใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
ก็ดีใจค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ตามสบายเลยค่ะ
เออ
อืม
เอาไปใช้ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เพราะจริงๆหลายคนคาดหวังอยากมีจมูกอย่างเรากับริมฝีปากอย่างเรา
ปากเราอ่ะ
ริมฝีปากค่ะ
อ๋อนึกว่าปากอย่างเราปากอย่างเราต้องฝึกนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ริมฝีปาก
เออ
เฮ้ยถ้าทุกคนชอบก็ดีใจค่ะก็ตามสะดวกเลยค่ะ
อืม อยากจะแนะนำอะไรเขาไหมครับว่าโอ้ยอยากมีใบหน้าแบบใบเฟิร์นจะต้องทำ
อยากสวยเหมือนใบเฟิร์น
พลิกมา
ยังไงอย่างเงี้ย
ต้องทำยังไงบ้าง
เออ
แต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าค่ะต้องเลือกช่างแต่งหน้า
ใจเย็นนะเราอะ
ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยไหมคะหรือยังไงครับเฟิร์น
ดื่มน้ำพักผ่อนเยอะๆหลัง4 ทุ่มนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ
เออ
เราดีใจไหมที่เขาเอา บล็อกหน้าเราอ่ะ
ต้นแบบ ความสวย
เขาอาจจะยังไม่เห็นเราหน้าสดอะไรเงี้ย
อ๋อ
หน้าสดเราก็รอด
แล้วสดเราก็รอดเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่ารอด ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
จริงๆมีอยากจะฝากเตือนอะไรเขาไหมถ้าคนจะคิดทำศัลยกรรมแล้วอยากได้สวยเหมือนเราแต่บางคนรู้สึกว่า
แต่ทำหายมันไม่ได้นะยาย ทำหายมัน
ใคร
โดนหลอก
ทำหายมันดูสะดุดไปนิดนึงอะ
ก็คนว่าก็เช็คข้อมูลให้ดีๆเนาะคนว่าศัลยกรรมบางทีมันก็
ชมเหรอ
ถ้าดีก็ดีไปอะไรเงี้ยคนรอบตัวก็จะพูดนะแต่ถ้าก็เช็คข้อมูลให้ดีค่ะคนสนับสนุนค่ะให้ทุกคนสวย
ชม
ก็เหมือนใบเฟิร์นเหมือนเราจำไม่ได้
แรงเกิน
โอ้
เฟิร์นยังอยากทำอะไรกับ ใบหน้าตัวเองอีกไหมคะ
ไม่ค่อยแล้วค่ะก็พูดชัดขึ้นมาได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เออ โอ้
เออหลายคนจะแซวเราที่ไปทำ
บูลลี่รุนแรงมาก
เออที่ไปทำมาแบบเอ้ยทำไมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเฟิร์นช่วงหนึ่ง
เออ
ใช่จนคนโดนหนักเลยคนโดนคอมเมนต์ว่าอุ้ยลิ้นแข็งมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะพูดชัดขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่นใจ
อืม จริงๆอยาก จะแก้ตัวอะไรไหมคะ
ไม่แก้ตัวเลยค่ะ
กัน
เออ
มันแก่งจริง
แข็งจริง
<laughs>
เพื่อนรอทุกวันเลย
อธิบายนิดนึงว่าตอนนั้นแข่งเพราะอะไรเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ก็ทำฟันนั่นแหละค่ะพอถึงช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยก็เลิกแข็งแล้วค่ะรอเรือพูดได้แล้วค่ะ
เออ อ่า
อืมอย่างตอนนี้กลับมาพูดถนัดชัดเจนเหมือนเดิม
กรูเลย
เออ
เออประทัดที่
ทำทำไม
เออแถมพูดคำว่ารักชัดขึ้นด้วยเนาะ
เออประ
ตอนนี้เออ
อะอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
รอเรือรอเรือไงรอเรือเออ
รอเรือรอเรือค่ะพูดได้
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
โอ
เธอ
ค่ะอ่ะอินเสิร์ตค่ะสวยๆค่ะ
เคสวัสดีค่ะ